สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 162 นะคะ ประจำเช้าวันพฤหัสจะพี่จ๋า 20 พฤศจิกายนค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ 1 ชุดนะคะพี่ๆขาเช้านี้นะคะ 20 รายการเปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ 2 องค์ 500 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนพี่ๆติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขา099 ค่ะ 0841561 092-543-9610 นะคะ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบ รอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้านะคะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ วันนี้นะคะได้หลวงปู่เอี่ยมค่ะมา 3 รายการนะคะ จะเป็นหลวงตาสั่งไว้ค่ะพี่ขาองค์นี้นะเป็นฉลุค่ะน้องระพีเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ค่ะพี่ขา นี่น้องระพีลงให้คุณหลวงตาได้ชมนะคะ เป็นพระอาจารย์นะคะ จะเป็นฉลุค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาหลังยันแบบนี้นะคะ หลังยันสีแบบนี้ค่ะ เป็นฉลุแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ รายการที่ 2 จะเป็นเหรียญฉลุค่ะ เป็นขอไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกะไหล่ทองกะไหล่เงินนะคะ นี่ ด้านหลังเป็นยันสี่ค่ะ ปี 2467 นะคะ องค์นี้ได้มาคู่กันกับฉลุนะคะ นี่ น้องระพีได้มา 2 องค์บ้านเดียวกันแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่เอี่ยมรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 องค์นี้น้องระพีเก็บไว้ค่ะเพิ่งเอาออกมาปล่อยนะคะพี่ขานี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหมือนเป็นเหรียญหล่อเลยนะคะ มีความหนาหลังยัน 5 ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้น้องระพีเก็บไว้เพิ่งเอามาปล่อยจ้ะพี่จ๋า เหรียญขออนุญาตเรียกเป็นเหรียญหล่อแล้วกันนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังจ้ะพี่จ๋า รายการที่4นะคะ4จะเป็นเตารีดค่ะหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้นะคะด้านหลังมีอักขระมียันแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่5เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงค่ะยานวิราชนะคะพี่ๆขา วัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีค่ะมาพร้อมกล่องนะคะเป็นกระไหล่ทองเลย เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะด้านหลังค่ะมีอักขระล้อมยันแบบนี้นะคะสวยๆเป็นกระไหล่ทองค่ะ เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ1องค์300บาทนะคะ2องค์500บาทค่ะรายการที่6ค่ะ เหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะหลวงพ่อน้อยค่ะ หลังยันนะคะ เลี่ยมจับขอบโบราณสวยๆเลยค่ะ เหรียญหล่อคอน้ำเต้าเลี่ยมจับขอบของหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขา สวยๆเลยนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆด้วย รายการที่7ค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าห่วงเชื่อมค่ะ2466นะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ รายการที่8เป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรค่ะ สวยนะคะเป็นกระไหล่ทองนะ หลังยันจ้ะพี่จ๋านี่ เขียนว่าพระธรรมมุนีนะคะแล้วก็ตอกโค้ดใต้ฐานด้วยนะคะ นี่ มีโค้ดมีหมายเลขโค้ด161นะคะ สวยๆเลยค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยนะคะ รายการที่9ค่ะ9จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะคะยันอุตรงนี้จะเป็นรุ่นปืนแตกจ้ะพี่จ๋า นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะรุ่นปืนแตกค่ะสวยๆเลยนะคะ ปีพศเป็น2428 2528นะคะนี่ พ่อเงินปืนแตก แล้วก็10จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบรุ่นแรกนะคะของหลวงพ่อเงินค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะเขียนว่ารุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ1องค์300บาทค่ะ2องค์500บาทจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่11ค่ะเป็นหลวงพ่อโสธรสวยๆนะพี่นะพิมพ์2หน้าแบบนี้จ้ะพี่จ๋า หลวงพ่อโสธรสามเหลี่ยมพิมพ์2หน้านะคะสวยๆเลย12จ้ะพี่จ๋าพ่อเดิมวันนี้3องค์รวดค่ะ องค์แรกจะเป็นงานะคะ เจ้าของเขาบอกเป็น นางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ นี่ เป็นนางกวักงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะคะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยค่ะ13จ้ะเป็นเหรียญโล่ ลงยาลายธงชาติของหลวงพ่อเดิมนะคะแล้วก็มียันตรงด้านบนนี้นะคะ ด้านหลังจะมีเป็นรอยจานนะคะนี่พี่ๆดูดีๆจะมีเป็นรอยจานด้วยนะคะ หลวงพ่อเดิมจ้ะ14ค่ะเป็นรูปหล่อ กะไหล่ทอง หลวงพ่อเดิมค่ะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า15จะเป็น เงินพดด้วงค่ะ น้องระพีได้มาคู่กันนะคะ น้องระพีเพิ่งหาองค์นี้เจอค่ะองค์นี้เมื่อวานลงไปนะคะแต่น้องระพีเพิ่งหาองค์นี้เจอน้องระพีเลยเอามารวมกันเพราะว่าได้มาคู่กันจ้ะพี่จ๋าแต่ว่าเพิ่งหาเจอ พอดีใส่ไว้คนละถุงกันนะคะนี่ แบบนี้เลยนะคะเป็นเงินพดด้วงค่ะน้องระพีให้2องค์นี้นะ300บาทค่ะ รายการที่16ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ2459นะคะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกเลยจ้ะพี่จ๋า ห่วงเชื่อมด้วยนะ นี่ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ขาเก่าสภาพใช้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะวัดพวงมาลัยค่ะ รายการที่17ค่ะ17จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดค่ะ วัดทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนะคะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า ปีพ.ศ. 2483นะคะเป็นองค์นี้จะเป็นบล็อกนิยมนะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ขาสวยๆเลย เป็นกระไหล่เงินด้วยนะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเลยนะคะ 18จ้ะพี่จ๋า18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่น เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตห่วงเชื่อมค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตห่วงเชื่อมนะคะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ19กับ20เป็นหลวงพ่อกวยมาบ้านเดียวกันนะคะ19ค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะเป็นเหรียญมีรอยจานซ้ายขวาค่ะ หลังยันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะพี่ๆขา นี่หลังยันขอไปค่ะหลังยันแล้วก็ด้านหน้าจะมีรอยจานซ้ายขวาหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ แล้วก็20ค่ะจะเป็นชุดกรรมการนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะน้องรพีเปิดให้ดู อันนี้องค์ที่1ด้านหลังเขียนว่าผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามค่ะ องค์ที่2จะเป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์ที่3จะเป็นแหวกม่าน ด้านหลังเป็นรูปท่านนะคะรูปเหมือนท่านหลวงพ่อกวยค่ะ น้องรพีได้มาพร้อมกล่องเลยนะ กล่องจะมีปั๊มตราวัดระฆังวัดโคสิตารามด้วยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะเป็นชุดกรรมการค่ะ300 บาท1องค์300 บาทจะ2องค์500 บาทนะคะชอบรายการไหนสนใจรายการไหน 0990841561 ค่ะ 0925439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ